เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดในสมัยโบราณ เป็นคำทำนายแต่ละช่วงอายุของคนที่เกิดในวันจันทร์ จะแบ่งออกอยู่เป็น 3 ช่วง ช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงบั้นปลายของชีวิต ตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ในช่วงต้นของชีวิต บ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย คนที่เกิดในวันจันทร์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบเอาตัวรอดอยู่เสมอ และเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝัน ในสิ่งที่แปลกใหม่ มักใช้คำเว้าที่เฮ็ดให้คนอื่นหลงใหล และคล้อยไปตาม คนที่เกิดในวันจันทร์ เวลาลงมือเฮ็ดหยัง ก็มักจะจริงจังกับสิ่งนั้น จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงวัยกลางคน จึงเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือ จะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ลักษณะของคนที่เกิดในวันจันทร์ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่รอบคอบ คนที่เกิดในวันนี้ ถ้าได้รับมอบหมายงานให้ทำแล้ว ก็จะประสบผลสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี ในด้านของเงินเงินทองทอง และในหน้าที่เวียกงาน จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันจันทร์นี้ เหมาะแก่การเป็นนายตนเอง หรือเหมาะแก่การเป็นผู้บริหารระดับสูง คนที่เกิดในวันจันทร์ มักคบค้ากับคนที่ร่ำรวยกว่า และคนที่เก่งกว่าตนเองอยู่เสมอ ตอนยังน้อยคนเกิดวันจันทร์ เป็นคนที่ค่อนข้างอับจน และทุกข์ยากลำบาก แต่พอชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ดวงชีวิตก็เปิด จะได้ดิบได้ดี และตั้งตัวได้ เพราะความสามารถของตนเองเป็นหลัก ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด คนที่เกิดในวันนี้ ส่วนหลายแล้วตอนยังน้อยจะได้พลัดพรากจากคนที่ฮัก ส่วนใหญ่จะบ่ค่อยอยู่กับพ่อแม่ ส่วนหลายแล้วจะได้อยู่กับญาติพี่น้องแทน หรือมีเหตุเฮ็ดให้อยู่ห่างไกลจากพ่อแม่ ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ในช่วง 14 ปี หา 24 ปี ชีวิตในช่วงนี้จะโยกย้ายอยู่หลายครั้ง บ่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาศัย ย้ายบ่อนร่ำเรียน หรือย้ายบ่อนเฮ็ดงานใหม่ ตามดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในวันจันทร์ ถ้าอยากให้ชีวิตพลิกผันและก้าวกระโดด ต้องคบค้ากับผู้ใหญ่ที่มีฐานะดีกว่าตน หรือคบหมู่ที่เก่งกว่า ตามหลักพื้นฐานแล้ว คนที่เกิดในวันจันทร์ มักเป็นคนที่มักใฝ่หาความรู้ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่ตลอด ในช่วง 17 ปี หา 19 ปี ดวงชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะมีแต่เรื่องดี และเรื่องร้ายปะปนกันไป ในช่วงอายุนี้ให้ระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออุบัติเหตุทางบกและทางน้ำ เวลาเดินทางก็อย่าได้ประมาท ขอให้มีสติอยู่เสมอ ในช่วงอายุนี้อาจจะมีข่าวดีเข้ามา อย่างเช่น อาจจะมีการถืกหวย ถืกเบอร์ จากความฝันของตนเอง ในช่วงอายุ 19 ปี ระวังจะมีเพื่อนสหายหักหลัง และบ่หวังดี จะมาในรูปแบบเพื่อนสนิทสนม แกล้งทำท่าเป็นหวังดี แต่สุดท้ายก็มักเว้าลับหลังในทางที่บ่ดี เฮ็ดให้เสื่อมเสีย หรืออายุในช่วงนี้ ทางที่ดีแล้ว แนะนำบ่ควรฟ้าวมีความฮัก หรือความสัมพันธ์ทางเพศตรงกันข้าม ในช่วงอายุ 22 ปี หา 26 ปี หมอดูได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงนี้ชีวิตจะเริ่มดีขึ้น บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน และความฮัก คนที่เกิดในวันจันทร์ ตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า ตามพื้นฐานแล้ว คนที่เกิดในวันจันทร์ บ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงกันข้าม และดึงดูดเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาได้แบบง่ายดาย นับได้ว่าไผเห็นไผก็ฮัก คนที่เกิดในวันจันทร์บางคนอาจได้พบฮักแท้ในช่วงอายุ 26 ปีขึ้นไป และในช่วงนี้ถ้าพบฮักแล้วก็สามารถแต่งงานได้เลย หากแต่งงานแล้วก็มักจะมีบุตรที่น่าฮักแบบทันใจ คำทำนายตำราโบราณโหราศาสตร์ ในช่วงกลางของชีวิต ในช่วง 26 หา 30 ปี ในช่วงนี้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ บ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในช่วงนี้ชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้น ชีวิตจะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามา หยิบจับหยังในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ตอนยังน้อยอาจอับจน แต่พอใหญ่ขึ้นมากลางคน ดวงชีวิตก็เปิด จากที่เคยร้ายก็จะกลายเป็นดี จากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง เพราะบุญเก่าของคนที่เกิดในวันจันทร์ที่เคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาติปางก่อน เมื่อตกมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญเก่าจึงหนุนนำชี้ทางให้แก่ชีวิต พบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภจะเข้ามาเยือน บ่ว่าจะเป็นโชคลาภของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชีวิตจะค่อยมีทุกอย่างตามที่เคยคาดหวังเอาไว้ จะมีบ้าน มีรถ และปลดหนี้ปลดสินได้ สำหรับคนโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ ในช่วงอายุ 30 หา 36 ปี คนที่เกิดในวันจันทร์ ให้ระวังเรื่องทรัพย์สินที่หามาได้ อย่าใช้จ่ายกับสิ่งที่บ่ส่งผลดีให้แก่ชีวิต เพราะจะเฮ็ดให้เสียทรัพย์ เสียสุขภาพได้ และให้ควรระวังเพื่อนร่วมงานทางธุรกิจ มักจะเอาเปรียบ และเฮ็ดให้เสียทรัพย์อยู่เสมอ ในช่วงอายุ 36 หา 38 ปี คนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้ ชีวิตจะกลับมารุ่งอีกครั้ง และในช่วงนี้แนะนำให้เฮ็ดอาชีพเกี่ยวกับการค้าขาย ชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรืองทันตาเห็น บ่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ไหลมาเทมา หากคนที่เกิดในวันจันทร์มีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้ว งานนั้นก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และมีโอกาสประสบผลสำเร็จสูง ช่วงอายุ 38 หา 42 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ ถือว่าโชคดีเข้ามาเยือน เพื่อนฝูงจะนำโชคลาภเข้ามาให้ การงาน การเงิน ครอบครัวจะกลับมามีความสุข ในช่วงนี้ คนที่เกิดในวันจันทร์ห้ามในเรื่องของการลงทุน เพราะทรัพย์สินที่ลงทุนไปอาจเสียหายได้ในภายหลัง ในช่วง 43 ปี หา 45 ปี ชีวิตในช่วงนี้ของคนที่เกิดในวันจันทร์ ระวังเรื่องของสุขภาพ หมั่นออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ ในเรื่องของการงาน และเรื่องของโชคลาภ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้โชคลาภและช่วยเหลืออยู่เป็นประจำ ถือว่าชีวิตจะราบรื่นไปด้วยดี ในช่วง 46 ปี หา 48 ปี ในช่วงนี้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ มักจะติดๆขัดๆ ดังนั้นในช่วงนี้จึงแนะนำให้เฮ็ดบุญตักบาตรให้หลายๆ และช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่กำลังตกอยู่ในความลำบาก ชีวิตจึงจะราบรื่นและมีความสุขหลายขึ้น คำทำนายตำราโบราณโหราศาสตร์ในช่วงปลายของชีวิต ในช่วง 49 หา 51 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้ ถือว่าการงานและธุรกิจก็จะเจริญก้าวหน้า และจะมีโชคลาภเข้ามาหาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์ ดวงมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่ 1 ชีวิตจะได้นอนนับเงินแสนเงินล้านอีกครั้ง ในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดในวันจันทร์จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็เข้าหาอยู่ดี ในช่วงอายุ 52 ปี หา 56 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นี้ ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลาย สิ่งต่างๆที่เคยเฮ็ด เคยทำ ก็จะดีขึ้นไปตามลำดับ ข้อดีของคนที่เกิดในวันจันทร์ก็คือ มักเป็นคนฮู้จักหา ฮู้จักเก็บ จึงเฮ็ดให้บั้นปลายของชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะบ่มีปัญหาทั้งเรื่องของเงินเงินทองทอง ในช่วงอายุ 57 ปี หา 60 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงนี้ ชีวิตมักจะมีเรื่องให้กลุ้มใจ เพราะช่วยเหลือคนอื่น แต่คนอื่นกลับบ่เห็นหัว คนที่เกิดในวันจันทร์ เป็นคนที่เฮ็ดบุญกับคนบ่ค่อยขึ้น ช่วยเหลือเท่าใดก็บ่พอ บ่จบบ่สิ้น คนที่เกิดในวันจันทร์ มักพบปัญหานี้อยู่เป็นประจำ นั่นก็คือ เฮ็ดบุญกับคนบ่ขึ้น ดังนั้นชาวที่เกิดในวันจันทร์ แนะนำให้เฮ็ดบุญ แผ่เมตตาภาวนาให้หลายขึ้น ในช่วงอายุ 61 ปี หา 70 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ ถือว่าเป็นช่วงในการรับโชคลาภ รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัว จะให้โชคลาภ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บุญเก่าและบุญใหม่ที่เคยเฮ็ด จะส่งผลเฮ็ดให้ชีวิตในช่วงนี้เป็นต้นไป ชีวิตจะมีความสุข และประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต และจะมีลูกหลานเข้ามาสานต่อกิจการ และราบรื่นไปด้วยดี บั้นปลายของคนที่เกิดในวันจันทร์ เมื่อหมดภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้ว ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเข้าวัด จำศีลภาวนา การทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ก็จบเพียงเท่านี้ ใผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน